แม่นี่ เดี๋ยว แม่นี่ลูกเรามีคนฝากหนมมาให้ ลูกเราใคร ป้าแต๋ว ป้าแต๋ว ป้าเชื้อ รู้จักไหม
พี่เชื้อ รู้จัก จำได้
เออ นี่เขาฝากมา เขาฝากมาสองถุงนู้นดัน ซึ่งเขาว่าอย่ากินให้หมด กินเช้าถุง กินเย็นถุง
กินเช้าถุง กินเย็นถุงเลยไม่หมดเฉย ต้องกินไว้ พยายามกินไว้ ขอบคุณมากนะ
เออ นี่มอง ขอบคุณ ขอบคุณนี่
ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ ในครอบครัว อย่าให้มีบ่มีความบ่ไม่เหนื่อยกัน อยู่เย็นเป็นสุขเลย ลูกเต้าก็ให้บายสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ไปเลย นี่
จำได้ไหมป้าแต๋ว ป้าแต๋วสั่งไว้
แต๋วนี่นึกได้ แต่ว่าหน้าตากูลืมๆ หน้ากลมๆ
หน้า <laughs> โอ้โห หน้ากลมๆ นั่นแหละ ถือว่านึกได้ หน้ากลมๆ หน้ากลมเหมือนซาลาเปา
ผมไม่ได้เจอ ได้เจอตั้งใจ โอ้ย
ใช่ บอกมาเลยหน้าที่
มานี่ที่ได้ มีลูกมีหลานพากันมาเป็นญาตินะ
เป็นญาติหนู
ซึ่งไปเองไปไหนไม่ค่อยได้ค่ะ แขไม่ใช่ดี ก็ไม่ใช่ไปไหน
นี่เขาย้ำว่า หนมมันอย่ากินให้หมดทีเดียว
หมดทีเดียวไหม ตั้งหลายวันลูกกินนะ วันเดียวว่ากินหมดไหม
<laughs>
นี่ที่
แต่ถ้าหมดแต่ทำเพื่อกินได้ไหน
ถ้าหมดก็กินเอื้อนของเอื้อนย่างก็กินมัน แต่ก็ต้องมันก็ให้ก็ขอบใจเลย ขอบคุณมาๆ และอยู่เย็นเป็นสุขตั้งในครอบครัวนะ อย่ามีความเจ็บความไข้กัน นี่พี่เชื้อดี มารู้แกเราไม่ได้ราคา มีได้กันที่พี่เชื้อนะ
เชื้อนะ
แต่คนนี้ชอบว่าพี่เชื้อจะละ จะละ ฉันได้ไม่รู้ว่าแกจะทำใจ
<laughs> ก็ถามถึง โอ้ ป้าจำได้นะ ป้าใครอ่ะ
ป้านี่น้องคิดใช่เหรอ
มันนั่นแหละ
ฉันรู้ก็ดี
ไม่รู้ ถามเลย เดี๋ยวมาถามเลย
ที่ถามถึงคนโน้นคนนี้ แม่ 84 แล้ว
ลดมาปีนึงแล้ว
85 เลยมา
<laughs> เดี๋ยวต่อเช้า 83 เนี่ย
ได้เงินเลยนั่งเลย แกก็ได้เงินเดือนหนึ่ง ก็เขาไม่บอกว่าไม่มี พี่ตุ๊กไก่ไม่วันนี้พี่เยี่ยมเลยวะ
กินข้าวแล้วไหม เพื่อกินนมได้
ก็พี่เยี่ยมกันของมาไม่วะ เขาตั้งแต่ที่เท่บ่มีที่ให้ถามอย่างไรดี กินได้เว้ย ว่าลืมแล้วมึงอะ ตามมาแล้วนะ
<laughs> ให้กินได้ดีวะ
บอกพี่เชื่อ
เอาแหละ บอกมาเดียวนี่ ลืมแล้ว นั่นแหละเจ้าของนมกินไง
จำแต่ตุ้มไม่ได้ แต่พี่เชื่อ
นั่นแหละ
มาเที่ยวนี้มั่งจ้ะ อย่าได้ยินแต่เสียงหมามั่งอะ
กิน กินก่อน กินมาก็ได้ เพื่อพอแล้ว กินครับแล้ว ไม่เอาแหละ แค่เก็บไป ไม่เพิ่ม ไม่เพิ่ม
ของที่กินก็กินจ้ะ แต่ที่กินก็กิน ไม่กินก็แล้วไป
ข้าวก็กินแล้ว หญ้าก็กินแล้ว นมก็กินแล้ว มากินยัง ทำไทยกินยัง นั่นกินมาเสร็จนะไม่หรอ
นั่น
นั่นเดี๋ยวใส่โหล ตั้งเหมือนนั้นนะมัน
ใส่โหล
เดี๋ยวเอาโหลมาใส่ให้กันหมด
ไม่พับนี่
เอา พึ่งก็เอา
เดี๋ยวพับไม่ได้ มันพับมือมันเลย
ไอ้ที่ไปพับมันทำไมอ่ะ
ปิดแล้ว เรื่องนี้หมดแล้ว
ว่าขวดที่ว่าใส่กันหมดอะ อยู่ไหนอ่ะ แมวไปล้างหมดแล้วตา ว่าเดี๋ยวหาไม่มาให้
เดี๋ยวเอาใส่ไว้นู่นตรงนี้ โอ้ ไว้อยู่หมุนโต เดี๋ยวซึ่งบ่ได้กินเอามาตู้
ไม่ต้องไว้ในครัวนะ
ไม่ต้องนะ โน่นโน่นในครัว
เอา
ที่ใครมากิน ลูกคนนี้แม่ 84 แล้ว
ลดมาปีนึงแล้ว
85 เลยมาดู
<laughs> เดี๋ยวต่อเช้า 83 เนี่ย
ได้เงินเลยนั่งเลย แกก็ได้เงินเดือนหนึ่ง
แค่นี้ก่อนนะ เอา บายบาย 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 <laughs> จะส่ง